ที่จังหวัดสระแก้ว เหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะบ้านเรือนประชาชนเสียหายนะครับ เสาไฟฟ้าพังนะครับไปดูภาพเลยนี่คุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยนี่คือลูกเห็บนะฮะเห็นไหมฮะที่ตกมาเนี่ยครับเป็นเม็ดเม็ดเนี่ยครับเต็มไปหมดเลยนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ฮะนะครับมีพายุฝนนะครับตกลงมาพร้อมกับลมนะครับลมกระโชกแรงฮะในหลายอำเภอของจังหวัดสระแก้ว บางพื้นที่นะครับ รายงานเนี่ยบอกมาว่าฝนตกนานนับชั่วโมงครับแล้วก็ไอ้ลูกเห็บเนี่ยมันทำให้บ้านเรือนประชาชนเสียหายฮะโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองสระแก้วเทศบาลตำบลท่าเกษมและในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลสะขวัญนะครับ ซึ่งมันเกิดพายุรุนแรงคุณผู้ชมครับเป็นเวลานานนะฮะทำให้มันเกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้างนั่นเองครับ ส่วนพื้นที่นะครับในเขตเทศบาลตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองสระแก้วฮะมีลมกระโชกแรงนะครับแล้วก็เกิดไฟฟ้าดับฮะเป็นเวลานานในช่วงหัวค่ำพื้นที่หมู่ 3 บ้านหนองนกกระเรียนนะครับก็เกิดฝนตกหนักเช่นกันฮะ ที่นี่นะฮะมีเสาไฟฟ้าหักโค่นและมีต้นไม้ล้มขวางทุกทางเข้าออกของหมู่บ้านหลายจุดเลยครับ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะรับแจ้งครับบอกว่าชาวบ้านพบว่ามีต้นไม้ขวางเส้นทางหน้าโรงงานอีสต์บอร์ดนะครับเส้นทางจะออกไปทางอำเภอวัฒนานครเลยไปทางคลองพญานาคมาประมาณ500 เมตรเนี่ยครับทำให้เส้นทางตรงนั้นมืดมากมองไม่เห็นนะครับเกรงว่ารถเนี่ยจะได้รับอุบัติเหตุอย่างไรก็ตามนะครับยังคงมีบางอำเภอฮะที่มีฝนตกหนักขออภัยนะครับอาทิเช่นอำเภอคลองหาด อำเภอตาพระยาอำเภออรัญญประเทศแล้วก็อำเภอวัฒนานคร ส่วนพื้นที่อำเภอวังน้ำเย็นนะครับทางเพจสระแก้วบ้านเราเนี่ยเขาก็นำคลิปครับเป็นภาพพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นบริเวณโรงเรียนบ้านทุ่งมหาเจริญนะครับ เวลาประมาณใกล้ๆ5 โมงเย็นนะครับเขาก็บอกว่าแถวนั้นโอ้โหฝนตกหนักมากๆลมก็แรงนะครับ ทำให้บริเวณใกล้ๆกับเขตป่ารอยต่อ5จังหวัดแล้วก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในเนี่ยนะฮะได้รับผลกระทบครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอบจ.สระแก้วนะครับก็ได้สั่งการฮะบอกว่าให้ทุกหน่วยฝ่ายนะครับเตรียมแผนการเอาไว้นะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มความสามารถพร้อมทั้งมีการเตรียมพร้อมฮะทางด้านข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาจะมีการติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ให้ฮะสั่งเลยนะครับว่าให้สำรวจอาคาร สิ่งปลูกสร้างแล้วก็ป้ายโฆษณาที่อาจจะดูไม่แข็งแรงเนี่ยฮะให้ซ่อมแซมโดยเร่งด่วน นี่แหละนะฮะ ก็มาเตือนภัยกันช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
พายุเข้าหลายพื้นที่นะ
ใช่ค่ะ
นี่น่ากลัวมากโอ้โหดูสิ มันแทบจะมองไม่เห็นเลยอ่ะแล้วมาพร้อมลูกเห็บด้วย
ลมก็แรงนะคะฝนก็หนักแถมไม่พอลูกเห็บนี่ก็อันตรายด้วยนะคะตกมาทีนึงเนี่ยเมื่อกี้ขนาดยังเล็กๆนะถ้าขนาดใหญ่กว่านี้นี่อันตรายนะคะ
ครับ
แล้วหลังจากนี้ก็ต้องเตรียมรับมือด้วยนะคะพี่กอล์ฟที่ภาคอีสานเนี่ยเห็นทางกรมอุตุนิยมบอกนะคะว่าเดี๋ยวจะมีเย็นหลงฤดู
ก็นี่แหละก็ถึงบอกตอนนี้มันแปรปรวนมากต้องระวังหน่อย
เดี๋ยวมีอากาศเย็นมากรุงเทพก็จะได้เห็นอากาศเย็นๆอีกครั้งหนึ่งมันหลงฤดูมานะคะอุณหภูมิเนี่ยลดลงประมาณ 2-3 องศาแต่ว่าทางภาคอีสานเนี่ยอุณหภูมิจะลดลงประมาณ 4-5 องศาเลยทีเดียวนะ